ครับผมพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ อ้ายใหม่ลพบุรีคนล่าหนูนะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวอ่า สวนลุงนุครับผมหรือว่าพี่นุของเฮานี่ครับผม มื้อนี้เป็นโอกาสดีครับเพิ่นให้ถ่ายคลิปให้ครับว่า สิให้อาหารว่างแพะว่าซั่นว่าเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่าเป็นอิหยังนำแน่เนาะในส่วนผสมของอาหารแพะเนาะนี่ครับแพะก็หิวแล้ว มาครับผมพี่นุกำลังหิวมาแล้วครับผมมาแล้วครับผม สิเป็นจังไดอาหารว่างแพะว่าซั่นว่าผมก็บ่เคยเห็นครับผมก็บ่เคยเลี้ยงแพะ เดี๋ยวพาพี่น้องเขามาเบิ่งกันว่าอาหารแพะเป็นยัง
นี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อะไรครับเนี่ย
อ๋อของผมไม่ ต้นทุนศูนย์บาท
สมสมบัติคืออะไรครับ
ขอเข้ามาอย่างเดียวเลยนี่เปลือกกล้วย
เออ
เปลือกกล้วยแล้วก็วันนี้ก็มี หั่นบอระเพ็ดใส่ไปด้วย
ครับนี่เขาเรียกอะไร
อันนี้เปลือกเปลือกกล้วยแขกอะเปลือกกล้วย
ครับ
ที่ไปทอดกล้วยแขกอะ
อ๋อ
เปลือกกล้วยอะเปลือกกล้วยอะ
เป็นอาหารว่างแพะเหมือนกันเถอะเนี่ยที่ว่าเป็นอาหารว่างแพะเหรอ
ใช่ อาหารว่างแพะ
เหรอมีผสมส่วนผสมอะไรบ้างพี่อาหารว่างแพะพี่เนี่ย
ปกติจะมี เขาเรียกอะไรนะ กาก ถั่วเหลือง
อ๋อครับผม
ที่ทำน้ำเต้าหู้อ่ะ
ครับ
แต่วันนี้ร้านเขาหยุดเลยไม่มี
ก็เลยได้เปลือกกล้วยแทน
ได้เปลือกกล้วย
เป็นวัสดุง่ายๆเนาะ
ก็ถูกง่ายๆ
ของเหลือใช้
ครับแล้วก็มีเกลือกำมือหนึ่ง
กินแล้วแพะมันจะเป็นไงครับ
อ้วนครับ
อ้วนดี
มาดูสินะพี่อ้วนทุกตัว
โอ้โหนี่ครับ
เนี่ยผมให้กินตลอดเลย
มันกินดีเหมือนกันเถอะ
กินดี
อ๋องั้นเดี๋ยวไปเราไปดูด้วยกันครับผมเพื่อน
ครับผม วันนี้มีบอระเพ็ดหั่นไปด้วย
ๆโอ้โหขมเนี่ยมันกินชอบกินขมเหรอ
ผม กินได้ผมก็กิน
เอาครับผมจะเบิ่มกัน อื้อหือวิ่งกันล่าวเลยครับผมพี่น้อง <laughs> อือหือ
นี่
มันกินดีอ่ะ
ง่ายกินดี
อือหือ
เปลือกกล้วย อันนี้ให้เปลือกกล้วยมา
อือหือตัวอ้วนนั่นเลยครับผมพี่น้องเพื่อนๆนี่ครับ <laughs> นี่ครับผม เออ อ่านง่ายๆครับผม ตัวอ้วนทั้งนั้นเลยครับผม แต่ไม่รู้จะให้อาหารว่างมันทุกวันป่ะพี่
ทุกวันครับ ช่วงประมาณบ่ายๆอ่ะ
ครับอันนี้ก็บ่ายสามโมงเนาะ
บ่าย ครับ
อืมอ้วนดี เออ
จะไปขอเขามาเปลือกกล้วย
สูตรลับนะครับเนี่ยคนอื่นฟาร์มอื่นก็ทำกันไหมพี่
ก็ไม่รู้นะแต่น่าจะมีทำนะครับ
เหรอครับ
นี่เราหาอะไรได้เราก็ให้มันน่ะ
โอ้
หาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยที่เราหาได้
วัชพืชพวกต้นกล้วยอะไรพวกนี้ไหมพี่เนาะ
ใช่
อืม
เป็นเปลือกกล้วยมีเปลือกกล้วยมีมะม่วงสุก
อืม
มะม่วงในสวนเรานี่แหละ มีบอระเพ็ดมีเกลือ
ครับ ใส่บอระเพ็ดไปเพื่อเป็นอะไรพี่
ฮะ
บอระเพ็ดเราใส่ไปครับ
แต่ว่าช่วยกระตุ้นให้มันกินอาหารเก่ง
เหรอ
ครับบอระเพ็ดอ่ะ
อืม
ผมก็ฟังเขามาอีกทีนึง
ครับผมนี่ก็
ดูจากคลิปนี่แหละดูจากยูทูบอ่ะ
ครับผมศึกษาเหมือนกันเราก็ศึกษาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ศึกษาจากยูทูบมาเลย
เสร็จแล้วเราก็มาทดลองใช้
ใช่ลองใช้ดู
ตัวอ้วนดีใช่ไหมเนี่ย นี่ครับพี่น้องมีตัวอ้วนครับผมเบิ่งไง ปื๊ด <laughs> เนี่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนะครับตัวใหญ่ ครับตัวน้อยอีกสามเป็นสิบสี่ ใช่ไหมสิบสี่ตัว อืม
เดี๋ยวกินตัวนี้ทุกวันอ่ะ บ่ายสามบ่ายสองช่วงบ่ายสามบ่ายสองจะเริ่มกิน
แล้ว แล้วกระถินล่ะให้มันกินหน่อยเช้าทีเดียว
กินให้เช้าเช้าเย็น
เช้าเย็นแล้วตอนเย็นเราไปเอาอีกไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตัดมันใหม่
อ๋อครับผม
กินข้างบ้านไม่ตัดไม่ไกล
อืม วัสดุธรรมชาติเหมือนกัน
ได้ธรรมชาติ
<laughs> ไม่ต้องลงทุนซื้อหา
ครับไม่ซื้อเลย
เราจะใช้แรงครับผม
ใช้แรงอย่างเดียวเลย
อือหือไหนๆมากินอะไรกางเกงเราเนี่ย <laughs> พี่น้องปะ แต่หักปะ อืมครับผมนี่ครับอ้วนๆจริงๆครับผมผู้ใดบ้านเคยเห็นกับร้องมึงนะครับเนาะพี่น้องครับสำหรับคนที่เลี้ยงแพะเนาะ
คือ หาสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอะ
ครับผม
ที่เราหาได้ไม่ต้องลงทุนอะ
ใช่ครับตัวแพะแพะอ้วนดีทุกตัวครับเนี่ยครับที่เอามากัดกางเกง <laughs> อืมอืมเอาเอาว่าไงลูก
เชื่องเชื่องทุกตัว
อืมไม่ดุครับผมนี่ เบิ่งให้น้องกินดีครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย อือหือเอา ผมว่าแพะพี่อ้วนดีเนาะ ใครเห็นก็อยากได้ครับมาถามซื้ออย่างนั้น
ตามซื้อตอนนี้ยังไม่มีจะให้เขาเลย
เราไม่ขายใช่ไหมครับ
ยังไม่ขายยังน้อยอยู่
เห็นเห็นว่าได้ข่าวว่ามีคนจะมาให้เลี้ยงแบบว่าแบ่งครึ่งกันไหม
แบ่งครึ่งเขาเห็นแหล่ง
อ๋อ
แหล่งอาหารเราเยอะไงเขาจะเอาแพะมาลงแบ่งครึ่งให้นี่ผม
อ๋ อ ไม่เอา
ยังไม่เอาตัวเลี้ยงเขาไม่ดี
ผม ของเราดีกว่าใช่ไหม
เลี้ยงเราดีกว่า
ครับผมเนี่ย ครับผมเนี่ยตัว
เขาเห็นแหล่งอาหารเราเยอะอะ
ตัวนวดพี่น้องมึงนะอันนี้มีลูกป่ะเนี่ย
ท้องครับท้อง
โอ้โหนี่นะจะท้องนะครับเนี่ย อืมนี่ครับ
ท้องกี่แม่เนี่ย
ผมก็ไม่เคยได้สัมผัสแพะใกล้ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆพี่พี่
ท้องเนี่ยท้องหนึ่งสองสามสี่ห้า
ท้องนี่สอง สามสี่
หกตัวท้องอยู่
หกตัว นี่ก็ท้องมั้งเนี่ยตัวเนี้ย
ท้องท้องอันนั้นตัวผู้ตัวผู้พอพัน
โอ้โห มันท้องได้กี่เดือนเนี่ยพี่
ห้าเดือนแพะท้องห้าเดือน
ห้าเดือนโอ้ เอาครับผมมือนี้สำหรับการให้อาหารแพะ อาหารว่างครับผมของพี่นุนะครับผม
อาหารว่างอาหารว่าง
พี่นุหรือว่าลุงนุเกษตรทำกินนะครับ ผมนี่ครับ
ครับ
การนี่ครับเพิ่งเพิ่งเลี้ยงในเมื่อกี่เดือนนี่เนาะ
สี่เดือนละ
สี่เดือนแล้วนี่ครับ ผมก็ได้ขนาดนี้ครับผม
เอามาตอนมามันผอมมาเลย
พร้อมครับอ้วนดีผมว่า โอ้สุดยอดครับผมพี่น้องเอาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผมพี่น้องที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับเนาะ ลองเฮ็ดอาหารว่างคือพี่นัวเบิ่งกับเพิ่นก็มีวัตถุดิบมื้อนี้ได้เปียกกล้วยครับ ผม ก็มีกากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลือง
ที่เขาเฮ็ดน้ำเต้าหู้แล้วครับผม
ที่นั่นก็รู้แล้วอ่ะ
กับภาษาเขาก็ไปขอขึ้นมาครับ ผมเนาะมาเฮ็ด จังไดก็ลองลองลองเบิ่งครับพี่น้องศึกษาเบิ่งครับ ผมว่าอ้วนดีนะแพะแต่ละตัวเลยครับเบิ่ง ในการเลี้ยงสี่เดือนเพิ่นว่าตอนแรกมาจ่อยๆครับ ผมพี่น้อง เลี้ยงไปมาได้แฝดสามผมได้พี่น้องมาธรรมดานะครับสามตัวใช่ไหม
สามตัวหนึ่ง
การเลี้ยงก็กินช่วงเช้าช่วงแรงกินผักยอดกระถินครับ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่ครับ
เออเป็น
กินอาหารว่างแบบนี้ครับผม
ว่างแบบนี้แหละ
เฮ็ดง่ายๆครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่นุกอะ ลาก่อนนะครับผมพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมวิธีการเฮ็ดอย่างมาให้แพะกินอีกนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมสองคนไอ้ไม้ลพบุรีคนล่าหนูครับ ลุงนุเกษตรทำกินครับผมลาพี่และน้องครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ